ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยมีทางด้านของหลายลีกนะครับอัดกันเข้ามาถึง ห้า คู่นะครับวันนี้นะครับถึงจะมีน้อยแต่ก็มีให้นะครับผมห้าคู่วันนี้ครับเป็นทางด้านของในศึกทางด้านของออสเตรียครับครับโซมการ์ดวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของ LASK ลินซ์นะครับคู่ที่สองครับเป็นทางด้านของเฟรนช์ครับนะครับตูลูสต้องออกไปเยือนทางด้านของอานซี่นะครับทีมจากทางด้านของลีกสองเลยนะครับก็ไปกันที่ตุรกีครับครับเป็นทางด้านของเฟเนร์บาห์เช่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเคเซริสปอร์นะครับแล้วก็ข้ามกันไปที่เดนมาร์กครับหนึ่งคู่นะครับวันนี้ก็เป็นบอลถ้วยเช่นกันนะครับเป็นทางด้านของโคเปนเฮเก้นต้องออกไปไปเยือนทางด้านของเวเจลนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของ ซี เอฟ อาร์ Cluj นะครับต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาเจสนะครับในโรมาเนียครับห้าคู่ห้าลีกนะครับวันนี้ต่างที่มาแต่จุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือหาเงินครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับให้ไว้ห้าคู่นะครับพรีเมียร์ลีกสองคู่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้แมนยูเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับก็ยังอยู่อย่างนั้นก่อนเตะก็เป็นราคาเดิมนะครับสุดท้ายก็เป็นทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับยิงประตูโทในช่วงท้ายครึ่งแรกไปนะครับครึ่งหลังทำไรกันไม่ได้ครับแมนยูชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ก็กินครึ่งไปนะครับคู่ที่สองครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมกับนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้เนี่ยนิวคาสเซิลเปิดราคามาที่ราคาปอปอนะครับสุดท้ายก็ขยับลงนะครับเหลือน้ำขาวนะครับราคาปอปอครึ่งแรกนะครับทางด้านของทีเด็ดของเราเนี่ยให้ไว้เป็นรองที่เวสต์แฮมนะครับ ส่วนในครึ่งแรกเนี่ยให้กุ้งไว้หนึ่งตัวนะครับสำหรับคู่นี้ก็กินเต็มทางด้านของกุ้งไปนะครับแล้วก็ทางด้านของราคาสูงนะครับกินเต็มทั้งกุ้งทั้งสูงนะครับในคู่นี้แต่ คู่เต็มเวลานะครับให้รองที่เวสต์แฮมก็ยังไม่ผ่านนะครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของศึกเดฟเอโพคานะครับคู่ใหญ่ครับ อาร์ บี ไลป์ซิกกับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ คู่นี้เนี่ยเปิดราคามา อาร์ บี ไลป์ซิกเปิดราคามาที่ราคาปอปอนะครับก่อนที่จะไหลไปที่ราคาปอปอขาวก็เป็นเจ้าบ้านครับโหมบุกเข้าชะโหมบุกเข้าใส่อย่างหนักนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็มาได้ประตูขึ้นนำก่อนครึ่งแรกนิดเดียวนะครับแล้วก็ ครึ่งหลังครับดอร์ทมุนด์โหมบุกเข้าใส่แต่ก็มีโอกาสยิงไม่เยอะครับสุดท้ายก็มาเป็นทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกครับย้ำแค้นเข้าไปอีกหนึ่งลูกเจ้าบ้านชนะไปสองประตูต่อศูนย์คู่นี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ไปกันที่ศึกเอลกาซิโก้นะครับของทางด้านของสเปนนะครับโคปาเดเลนัดที่สองนะครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการเยือนของเรอัลมาดริดคู่นี้เจ้าบ้านบาร์ซ่าครับเปิดราคามาที่ราคาปอปอโดยที่ทางด้านของมาดริดครับเป็นรองอยู่ มาจากนัดแรกนะครับบาร์ซ่าไปเยือนมาดริดชนะมาก่อนเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดนี้มาเล่นในคัมนูนะครับเป็นทางด้านของมาดริดครับยิงขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยครึ่งหลังมายิงขาดจนถึง สี่ศูนย์ เลยนะครับทางด้านของมาดริดชนะไป สี่ประตูต่อศูนย์ก็เป็นทางด้านของมาดริดครับเข้ารอบไปนะครับแล้วก็ไปกันที่คู่ วี ไอ พี ของเรานะครับในโคปาอิตาเลียคัพนะครับฟิออเรนติน่าไปเยือนทางด้านของเคลโมเนเซ่นะครับฟิออเปิดราคามาที่ครึ่งลูกก่อนที่จะไหลไปที่ครึ่งควบลูกนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับก็เป็นทางด้านของฟิออครับโหมบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องนะครับครึ่งแรกก็ออกนำไปก่อนแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังเป็นทางด้านของเคลโมเนเซ่ครับมาเสียจุดโทษแล้วก็โดนใบแดงนะครับฟิออเรนติน่ายิงจุดโทษเข้าไปขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์คู่นี้จังหนับรับตังเต็มกระเป๋าครับสองประตูต่อศูนย์เน้นๆนะครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับอยากรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอดกันเข้ามาได้ครับ ไลน์แอดของเรานะครับมีทั้งด้านของบทวิเคราะห์นะครับทีเด็ดรวมถึงทางด้านของบินสเต็ปนะครับแอดกันเข้ามาได้ครับใน ไลน์แอดครับ at sign ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับช่วยกันสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับวันนี้นะครับเป็นทางด้านของออสเตรียครับครับสตวร์มกราซวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของ LASK ลินซ์นะครับคู่นี้เนี่ยเจอมาหลายครั้งนะครับล่าสุดสิบครั้งหลังเนี่ยเป็นทางด้านของสตวร์มกราซครับทำเงินไปได้สามนัดครับลินส์ทำเงินไปได้ถึงเจ็ดนัดนะครับคู่นี้สกอร์สูงหกนัดอ่าสกอร์สูงสี่นัดครับสกอร์ต่ำถึงหกนัดนะครับส่วนมากก็จะอยู่ที่สกอร์ไม่เกินสองลูกครับรวมกันนะครับส่วนมากนะครับสำหรับคู่นี้นะครับช่วงหลังๆเนี่ยก็เป็นทางด้านของ LASK ลินครับทำเงินไปได้ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นทางด้านของสตวร์มกราซทั้งนั้นนะครับทำเงินไปนะครับด้านของเจ้าบ้านครับฟอร์มล่าสุดสุดยอดนะครับห้านัดหลังเนี่ยชนะรวดนะครับแล้วก็ทำเงินมาได้ด้วยนะครับนัดล่าสุดเอาชนะราปิดเวียนนาไปครับสามประตูต่อหนึ่งแฮนดิแคปที่ครึ่งควบลูกกินเต็มไปนะครับคู่นี้ก่อนหน้านั้นก็ในบอลอุ่นเครื่องครับชนะซังเพาเทนไปครับสี่ประตูต่อศูนย์แฮนดิแคปหนึ่งลูกก็กินเต็มไปนะครับปลายเดือนมีนานะครับไปเยือนทางด้านของวัสเทนนะครับชนะได้สองประตูต่อศูนย์แฮนดิแคปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ทำเงินไปได้เต็มๆนะครับสำหรับทางด้านของสตวร์มกราซช่วงนี้เนี่ยทำเงินให้นักลงทุนต่อเนื่องนะครับเปิดตลาดไปสิบหกนัดนะครับทำเงินไปสิบนัดเจ้าไปสองแพ้ไปสี่นะครับทางด้านของสตวร์มกราซสกอร์สูงสิบสามสกอร์ต่ำเจ็ดในยี่สิบนัดหลังนะครับทางด้านของ LASK ลินบ้างนะครับนัดล่าสุดเพิ่งเจ้ากับออสเตรียเวียนนามานะครับเล่นเกมเยือนก็ถือว่าดูดีนะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องกับทางด้านของบูเดโจวิชนะครับชนะไปสามประตูต่อสองแฮนดิแคปครึ่งควบลูกก็กินหูไปนะครับก่อนหน้านั้นแพ้ทางด้านแพ้แฮนดิแคปทางด้านของฮาสเบิร์กไปนะครับในแฮนดิแคปครึ่งลูกเสมอไป สองสอง ในเกมเยือนนะครับเกมเยือนล่าสุดที่ทำเงินนะครับก็คือไปเยือนทางด้านของวัตเทนครับชนะได้สามประตูต่อสองแฮนดิแคปอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ ยี่สิบ นัดหลังครับทำเงินไปแปดเจ้าไปสี่ครับแล้วก็เสียเงินไปแปด สกอร์สูงสิบเอ็ดสกอร์ต่ำเก้าครับคู่นี้น่าสนใจนะครับในทางด้านของกุ้งรวมไปถึงทางด้านของสกอร์สูงเลยครับคู่นี้นะครับอาจจะติดปลายนวมสกอร์สูงไว้ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้น่าจะดวลกันมันทีเดียวนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับสตวร์มกราซเปิดราคามาที่ ราคาปอปอนะครับแล้วก็ขยับนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะขยับไปนิดหน่อยนะครับทางด้านของสตวร์มกราซนะครับเปิดมาที่ราคาปปบวกสิบนะครับขยับขึ้นไปที่ครึ่งลูกเลยนะครับครึ่งลูกน้ำเต็มนะครับน้ำล้นอีกต่างหากนะครับหนึ่งต่อสองเนี่ยเจ้าบ้านอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า เท่านะครับทีมเยือนอยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้า เท่าเสมอกันเนี่ย สามจุดสามห้า นะครับคู่นี้ไม่ออกบ้านก็ออกเยือนแหละครับเสมอเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับอัตราการจ่ายต่ำสุดนะครับอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจ่ายที่ หกจุดสาม นะครับ สองหนึ่ง จ่าย แปดจุดสอง ครับ หนึ่งศูนย์ เนี่ยจ่ายที่ แปดจุดสี่ นะครับถือว่าคู่นี้อาจจะให้ติดสกอร์สูงนะครับครึ่งแรกหนวดกุ้งของเราครับ ศูนย์ศูนย์ จ่าย สองจุดเจ็ด หนึ่งศูนย์ จ่าย สามจุดหก นะครับ ศูนย์หนึ่ง จ่าย ห้าจุดหนึ่ง ก็ถือว่าอาจจะมีลุ้นครับตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับในสกอร์สูงของคู่นี้ครับเจ้าบ้านครับต่อมาที่ราคาปปไหลขึ้นมาที่ราคาครึ่งลูกน้ำเต็มนะครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองที่ทีมเยือนครับ LASK ลินครับราคาครึ่งลูกครับจังหนับรับตังแล้วก็สกอร์สูงด้วยนะครับผมในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของอานซี่เจอกับทางด้านของตูลูสนะครับตูลูสเนี่ยจากลีกหลักนะครับอานซี่ลีกสองเลยนะครับตูลูสเจอกับอานซี่ส่วนใหญ่ก็เป็นทางด้านของตูลูสเปอร์เซ็นต์ภาษีที่ดีกว่านะครับแล้วก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับจับวนมาเจอกันในบอลถ้วยนะครับอานซี่ก่อนเลยครับผลงานยี่สิบนัดหลังทำเงินไปแปดนัดครับเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปเจ็ดนะครับในสิบหกนัดนะครับยี่สิบนัดเนี่ยชนะสิบเสมอสี่แพ้หกนะครับถือว่ายังทำเงินให้นักลงทุนต่อเนื่องครับสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสิบสี่นะครับนัดล่าสุดเสมอกับเกงกองมานะครับแฮนดิแคปก็เจ้าไปนะครับแฮนดิแคปราคาเสมอก่อนหน้านั้นครับเปิดราคาเป็นรองกับทางด้านของเม็ดนะครับในราคาปอปอนะครับแพ้ไป สามศูนย์ ก็เสียเต็มที่เหลือเนี่ยทำเงินให้นักลงทุนมาต่อเนื่องนะครับในบ้านเนี่ยชนะอาเมียง สองศูนย์ ชนะก้อง สองศูนย์ นะครับชนะปารีส เอฟ ซี ครับสองประตูต่อศูนย์ก็ทำเงินไปได้นะครับแต่ก็เป็นสกอร์ต่ำอยู่นะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาของอานซี่นะครับค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะครับทางด้านของตูลูสบ้างนะครับผลงานลุ่มๆดอนๆนะครับมีชนะมีแพ้สลับกันมาเรื่อยๆครับแต่ก็ทำเงินให้นักลงทุนได้ต่อเนื่องนะครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยแพ้แบลสไปนะครับในเกมเยือนสามประตูต่อหนึ่งโดนใบแดงด้วยนะครับนัดนี้ก็มีทางด้านของผู้เล่นที่โดนแบนนะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องก็ชนะโลสเดลอ่า โรเดสอาเวลอนไปนะครับ แล้วก็ในลีกเนี่ยแพ้ลิวไป สองศูนย์ ในบ้านนะครับไปเยือนอองเช่ชนะได้ สองศูนย์ นะครับแพ้เกอร์มงฟุตนะครับบอลถ้วยเนี่ยก็ชนะทางด้านของโรเดสแอเวลอนผ่านแล้วก็เข้ามาเจอกับอานซี่นี่แหละครับเกมเยือนของตูลูสนะครับยี่สิบนัดหลังเนี่ย เปิดตลาดมาสิบเจ็ดนัดชนะไปเจ็ดเจ้าไปสองแพ้ไปแปดนะครับสกอร์สูงถึงสิบห้านัดครับสกอร์ต่ำห้านะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับในลีกเอิงเนี่ยค่อนข้างที่เป็นสกอร์สูงนะครับสำหรับทางด้านของตูลูสนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อนะครับเป็นทางด้านของตูลูสครับเปิดราคามาที่ราคาครึ่งลูกก่อนที่จะไหลไปที่ราคาครึ่งควบลูกเลยนะครับไกลเลยนะครับค่อนข้างที่จะต่อแพงทีเดียวหนึ่งต่อสองเนี่ยเจ้าบ้านชนะจ่าย สามจุดเก้า เท่าครับทีมเยือนตูลูสชนะจ่าย หนึ่งจุดเจ็ดแปด เท่าแล้วก็ทางด้านของเจ้ากันเนี่ยเสมอกันเนี่ยจ่ายที่ สามจุดหกสอง เท่านะครับก็ถือว่าหน้านี้น่าจะเป็นทางด้านของทีมเยือนนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดแปด แต่ก็ยังไม่ถือกับว่าจะผ่านได้สบายนะครับแต่แฮนดิแคปเนี่ยไปทะลุถึงครึ่งควบลูกครับสำหรับสกอร์ครับจ่ายต่ำสุดอยู่ที่ราคาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจ่าย หกจุดสาม ศูนย์หนึ่ง จ่าย หกจุดห้า นะครับถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับไปดูทางด้านของครึ่งแรกนะครับ ศูนย์ศูนย์ จ่าย สองจุดสี่ ครับ ศูนย์หนึ่ง จ่าย สามจุดสาม นะครับก็ถือว่าครึ่งแรกเนี่ยอาจจะเหนียวแน่นได้นะครับทางด้านของอานซี่ครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องมาดูว่าความเหนียวของอานซี่จะต้านทานตูลูสอยู่หรือไม่เกมรุกตูลูสค่อนข้างที่จะดีครับแต่เกมรับค่อนข้างที่จะรั่วทีเดียวในช่วงหลังๆนะครับส่วนมากก็เป็นสกอร์สูงด้วยนะครับคู่นี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าทีมตูลูสเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ทางด้านของผู้เล่นเนี่ยเหนือกว่าอานซี่เยอะเลยนะครับอานซี่นะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับคู่นี้ครับตูลูสเปิดราคามาครึ่งลูกครับไหลไปที่ครึ่งควบลูกค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับแต่ทางด้านของสกอร์เนี่ยไม่ค่อยเอื้ออำนวยให้กับทางด้านของตูลูสเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของตูลูสนัดนี้น่าจะผ่านอาเนซี่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ตูลูสครับราคาครึ่งลูกครับจังหนับรับตังครับในคู่ที่สองนี้ครับไปต่อกันที่คู่ที่สามครับย้ายกันไปที่ตุรกีบ้างนะครับวันนี้เฟเนบาเช่ครับเจอกับทางด้านของเคเซริสปอร์ครับคู่นี้เจอกันมาสิบครั้งเนี่ยเฟเนบาเช่ทำเงินไปเจ็ดอ่าทำเงินไปห้านะครับ แล้วก็ทางด้านของเคซิเลสปอร์เนี่ยทำเงินไปห้าเช่นเดียวกันนะครับสิบนัดเจอกันเฟเนชนะไปเจ็ดเสมอสองแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแต่มาแพ้แฮนดิแคปนะครับยิงไม่ค่อยขาดเท่าไหร่เมื่อเจอกับทางด้านของเคซิเลสปอร์นะครับยี่สิบนัดสิบนัดหลังสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่นะครับช่วงหลังก็เป็นสกอร์สูงเลยครับสำหรับคู่นี้ยิงเกินสองลูกนะครับไปลุ้นกันที่เม็ดที่สามเลยนะครับผลงานล่าสุดของเฟเนบาเช่นะครับนัดล่าสุดแพ้เบซิกตัสมานะครับสองประตูต่อสี่แฮนดิแคปต่อที่ครึ่งลูกนะครับก่อนหน้านั้นในลีกนะครับไปเยือนทางด้านของอารันยาสปอร์ครับชนะได้สามประตูต่อหนึ่งแฮนดิแคปหนึ่งลูกก็ทำเงินได้นะครับ ใน ยูยูฟ่านะครับยูโรปาลีกนะครับ เป็นทางด้านของเฟเนบาเช่เนี่ยชนะเซบีย่าได้นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในนัดล่าสุดเลกที่สองนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเยือนแพ้เซบีย่านะครับก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายเซบีย่าก็วนมาเจอกับทางด้านของแมนยูแหละครับในลีกเนี่ยยังไร้เทียมทานอยู่นะครับชนะได้ต่อเนื่องครับทางด้านของเฟเนบาเช่ยี่สิบนัดหลังครับชนะไปสิบสี่เสมอสองแพ้ไปสี่นะครับทำเงินไปสิบเอ็ดนัดจากสิบเก้านัดเสมอหนึ่งแพ้ไปเจ็ดนะครับกอสูงสิบหกสกอร์ต่ำสี่นะครับทางด้านของเฟเนบาเช่น่าจับตามองทีเดียวสำหรับท่านนักลงทุนนะครับทางด้านของเคซิเลสปอร์บ้างนะครับผลงานยอดเยี่ยมนะครับในนัดล่าสุดเนี่ยชนะทรับซอนสปอร์มานะครับในเกมเยือนสามประตูต่อสี่นะครับแฮนดิแคปอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับทะลุนะครับก่อนหน้านั้นในลีกนะครับชนะอาเตสปอร์มาครับ สามศูนย์ แพ้ อาตันยัสปอร์ครับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็แพ้ให้กับเฟเนบาเช่ครับนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเคซิลิสปอร์นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็เสียหูไปนะครับเป็นรองที่ครึ่งควบลูกนะครับยี่สิบนัดหลังของทางด้านของเคซิลิสปอร์นะครับชนะไปสิบเอ็ดเสมอหนึ่งแพ้แปดนะครับเปิดตลาดมาสิบแปดนัดทำเงินไปแปดนัดเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปเก้านะครับสกอร์สูงสิบห้าสกอร์ต่ำห้านะครับคู่นี้ติดปลายนวมสกอร์สูงไว้ก่อนนะครับสำหรับคู่นี้ครับไปดูราคากันต่อนะครับเป็นทางด้านของ เฟเนบาเช่ครับเปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับขาดเยอะมากนะครับทางด้านของเฟเนบาเช่ในนัดนี้นะครับก็สูงต่ำอยู่ที่สามลูกเต็มนะครับน้ำเต็มเช่นกันนะครับสองลูกครึ่งควบสามน้ำบวกสิบคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับน่าจะเป็นสกอร์สูงเลยครับสองลูกครึ่งควบสามมีลุ้นนะครับอาจจะไปกดกันในเวลาได้นะครับในคู่นี้สำหรับราคาลูกควบลูกครึ่งครับเฟเนบาเช่เจ้าบ้านเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับเคซิเลสปอร์เนี่ย ช่วงหลังก็ทำเงินมาต่อเนื่องนะครับแต่ทางด้านของเฟเนบาเช่มาเจอกับเคซิเลสปอร์ชนะขาดได้ต่อเนื่องนะครับนัดล่าสุดก็ชนะมาด้วยนะครับนัดนี้มาเล่นในบ้านนะครับหลังจากที่อกหักจากยูโรป้ามานัดนี้ก็ต้องมาอัดในบ้านนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยโหมบุกเข้าใส่อย่างตลอดแน่นอนนะครับสกอร์สูงน่าจะมีครับแต่ทางด้านของเคซิเลสปอร์ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เคซิเลสปอร์ครับลูกควบลูกครึ่งครับจังหนับรับตังครับไปต่อกันที่เดนมาร์กบ้างนะครับวันนี้นะครับเป็นทางด้านของเวเจลนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของโคเปนเฮเก้นคู่นี้เจอกันมาสิบครั้งหลังครับทางด้านของเวเจลทำเงินไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นที่เหลือโคเปนเฮเก้นครับกินเรียบถึงเก้านัดนะครับสกอร์สูงแปดสกอร์ต่ำสองนะครับชนะขาดทีเดียวนะครับสามนัดหลัง สองศูนย์ สามศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์ นะครับแฮนดิแคปทะลุนะครับทางด้านของเวเจลก่อนนะครับผลงานนัดล่าสุดนะครับเพิ่งแพ้ให้กับชอนเดอร์ไซอ่าซอนเดอร์ไจสกี้มานะครับสองประตูต่อหนึ่งในบ้านนะครับทางด้านของที่ทำเงินเนี่ยไปเยือน นาเอสเวสนะครับชนะเฟเรลิเซียนะครับแล้วก็ชนะทางด้านของเวนไซเซลนะครับทำเงินได้นะครับเจอโคเปนเฮเกนนัดล่าสุดในบอลถ้วยนะก็แพ้ไปนะครับสองประตูต่อศูนย์นัดนี้กลับมาเล่นในบ้านของเวเจลนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่านัดนี้จะเป็นยังไงนะครับเวเจลยี่สิบนัดหลังครับทำเงินไปสิบเอ็ดนัดนะครับทำเงินไปแปดนัดนะครับสิบห้านัดหลังครับเสียไปเจ็ด ยี่สิบนัดหลังผลงานชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้ห้านะครับสกอร์สูงแปดสกอร์ต่ำสิบสองถือว่ายังเหนียวแน่นอยู่นะครับทางด้านของเวเจลทางด้านของโคเปนเฮเกนบ้างนะครับผลงานเป็นทีมผูกขาดในลีกนี้อยู่แล้วนะครับชนะนอร์ทแลนด์มาล่าสุดครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับพลิกมาชนะนะครับครึ่งแรกเนี่ยโดนนำไปก่อนด้วยนะครับที่เหลือเนี่ยก็เป็นทางด้านของในลีกเนี่ยชนะวีบอกนะครับชนะ เอ ซี ฮอเซนนะครับแล้วก็ถล่มโอเดนเซ่ไปถึง เจ็ดศูนย์ ในบ้านนะครับเกมเยือนก็ถือว่าทำเงินได้ต่อเนื่องครับมีแพ้แค่นัดเดียวก็คือเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับในช่วงของพักเบรกทีมชาตินะครับในการอุ่นเครื่องนะครับที่เหลือก็ทำเงินได้ต่อเนื่องนะครับยี่สิบนัดหลังของโคเปนเฮเกนนะครับชนะสิบสี่เสมอห้าแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเปิดตลาดไปสิบแปดนัดทำเงินไปสิบสองเจ้าหนึ่งแพ้ห้าครับสกอร์สูงเก้าสกอร์ต่ำสิบเอ็ดนะครับแฮนดิแคปค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวสำหรับทางด้านของ โคเปนเฮเกนนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของโคเปนเฮเกนครับเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกครับนาราคาน่าลงทุนเป็นอย่างมากนะครับครึ่งควบลูกของโคเปนเฮเกนนะครับราคาเนี่ยน่ารักน่าลุ้นนะครับถือว่าได้เปรียบมาตั้งแต่นัดแรกนะครับชนะมาสองประตูต่อศูนย์ในนัดแรกนะครับครึ่งควบลูกลบสิบนะครับสำหรับโคเปนเฮเกนสกอร์สูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับน้ำเต็มสองลูกควบสองลูกครึ่งน้ำบวกสิบนะครับ ทางด้านของหนึ่งต่อสองเนี่ยทางด้านของโคเปนเฮเกนเสมอเข้ารอบนะครับโคเปนเฮเกนชนะจ่าย หนึ่งจุดหกแปด เสมอจ่าย สามจุดสี่เก้า ทางด้านของเวอร์เจลชนะจ่าย สี่จุดห้าแปด นะครับก็ถือว่าทางด้านของโคเปนเฮเกนเนี่ยยังดูดีกว่าครับแต่เล่นในบ้านเนี่ยอาจจะไม่ขาดมากนะครับสกอร์จ่ายต่ำสุดนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งจ่าย หกจุดหนึ่ง นะครับหนึ่งต่อหนึ่งจ่าย หกจุดเจ็ด นะครับเพราะงั้นคู่นี้เนี่ยอาจจะจบท้ายด้วยการทางด้านของโคเปนเฮโคเปนเฮเกนชนะไม่ขาดนะครับสกอร์ในครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ จ่าย สองจุดห้า นะครับ ศูนย์หนึ่ง จ่าย สามจุดสอง นะครับก็ถือว่าอาจจะมีสกอร์กันตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับอาจจะให้ติดหนวดกุ้งไว้ก่อนนะครับคู่นี้ครับติดกุ้งไว้สักหน่อยก็ยังดีนะครับสำหรับสกอร์สูงต่ำอาจจะไม่แนะนำนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยเจอกันทีไรชนะขาดก็จริงครับแต่ยิงไม่เกินสองลูกแล้วก็ช่วงนี้ทางด้านของโคเปนเฮเกนไม่ค่อยจะยิงเท่าไหร่นะครับเวอร์เจลก็รับอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับนัดนี้เนี่ยโคเปนเฮเกนมีตุนถึงสองลูกนะครับราคาครึ่งควบลูกครับน่ารักน่าลุ้นสำหรับโคเปนเฮเกนเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องฝืนราคาครับให้ต่อไปที่โคเปนเฮเกนครับราคาครึ่งควบลูกครับจังหนับรับตังครับติดหนวดกุ้งกันไว้ด้วยนะครับผมไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ ซี เอฟ อาร์ Cluj นะครับเจอกับทางด้านของอาเจนะครับเจอกันมาทั้งหมดแปดครั้งครูชนะได้ทั้งหมดแปดครั้งนะครับชนะส มหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หกศูนย์ ในเกมเยือนนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับแปดนัดหลังสกอร์สูงสามสกอร์ต่ำห้านะครับส่วนมากก็ยิงไม่เกินสองลูกถ้ายิงทีนึงที่ยิงเยอะๆนี่ก็หกศูนย์ ห้าศูนย์นะครับผลงานล่าสุดของ ซี เอฟ อาร์ Cluj นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเสมอมาสองนัดแล้วนะครับสองนัดนัดล่าสุดในลีกเนี่ยเสมอกับลาปิดบูคาเรสต์สองประตูต่อสองครับที่เหลือในบ้านเนี่ยชนะทางด้านของ Universidad นะครับครู สี่ศูนย์ ชนะอาลัดนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับยี่สิบนัดหลังชนะสิบสองเสมอสี่แพ้สี่นะครับยี่สิบนัดในตลาดเนี่ยทำเงินไปสิบครับเจ้าไปสามแพ้ไปเจ็ดสกอร์สูงเก้าสกอร์ต่ำสิบเอ็ดนะครับทางด้านของเจ้าบ้านมาดูทางด้านของอาเจดบ้างนะครับนัดล่าสุดแพ้วอลุนทารี่มานะครับ ศูนย์สอง นะครับเป็นรองที่ ราคาครึ่งลูกนะครับ ที่ทำเงินล่าสุดชนะสเตโอบูคาเรสครับในเกมอุ่นเครื่องนะครับในลีกเนี่ยยังไม่ชนะใครมาหลายนัดแล้วนะครับทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอนะครับทางด้านของอาเจนะครับยี่สิบนัดหลังชนะแค่สองนัดครับเสมอแปดแพ้ถึงสิบนัดนะครับแต่ทำเงินไปสิบเอ็ดนัดนะครับเจ้าไม่มีนะครับแพ้ไปเก้านะครับสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำสิบสาม ถือว่าเป็นทีมรองบอลนะครับแล้วก็ทำเงินให้นักลงทุนได้ต่อเนื่องนะครับสำหรับทางด้านของอาเจนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเป็นทางด้านของ ซี เอฟ อาร์ Cluj นะครับเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกนะครับสำหรับทางด้านของเปิดราคาวันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ขาดนะครับของ ซี เอฟ อาร์ Cluj นะครับบอลเนี่ยเป็นทางด้านของอาเจดเนี่ยแพ้มาอย่างเยอะเลยครับแต่ ซี เอฟ อาร์ Cluj เนี่ยเปิดราคามาครึ่งควบลูกล่อตาล่อใจรถพระป่าเป็นอย่างมากนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านครับราคาอาจจะขยับขึ้นก่อนเตะนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่ ซี เอฟ อาร์ Cluj ครับราคาครึ่งควบลูกครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดห้าคู่วันนี้นะครับเดี๋ยวทบทวนให้อีกทีนึงนะครับคู่แรกนะครับสตวร์มกราซกับทางด้านของ LASK ลินซ์ นะครับคู่นี้สตวร์มกราซเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับขยับขึ้นไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับคู่นี้ให้รองที่ทีมเยือนครับ LASK ลินซ์ ครับน่าจะยันได้อยู่นะครับแล้วก็คู่นี้ให้สกอร์สูงด้วยนะครับ ให้รองที่ LASK ลินซ์ ราคาครึ่งลูกครับ คู่สองครับอันซีซี่ครับเจอกับทางด้านของตูลูสนะครับตูลูสไปเยือนเปิดราคามาที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ราคาแรกเนี่ยอยู่ที่ราคาปอปอขยับขึ้นไปขาดทีเดียวอยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านของตูลูสนะครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับลีกเหนือกว่าแล้วก็ต้องไปเยือนลีกรองนะครับแต่อันซีซี่นะครับเล่นในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเชื่อใจว่าทางด้านของตูลูสครับน่าจะผ่านได้ให้ต่อที่ตูลูสครับราคาครึ่งลูกครับคู่ต่อไปครับคู่นี้น่าจะสนุกทีเดียวครับเฟเนบาเช่ครับกับทางด้านของเคซิลิสปอร์นะครับคู่นี้เนี่ยเหล่าร้อยหลาให้สกอร์สูงไว้ก่อนเลยนะครับในทางด้านของเฟเนบาเช่กับเคเซลิสปอร์นะครับเฟเนบาเช่เปิดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับแล้วก็แพงทีเดียวนะครับสำหรับราคานี้ก็ให้รองที่เคเซลิสปอร์ครับ ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับในคู่นี้ครับคู่ต่อไปครับเวอร์เจลเปิดบ้านรับการเยือนของโคเปนเฮเกนนะครับทีมผูกขาดในลีกอย่างโคเปนเฮเกนวันนี้ต้องออกไปเยือนทีมรองบอลอย่างเวอร์เจลนะครับเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกครับราคาก็น่ารักน่าลุ้นน่าลงทุนเช่นกันนะครับคู่นี้ให้ติดหนวดกุ้งกันไว้ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับในราคาครึ่งควบลูกนะครับในสูงครึ่งแรกนะครับ แล้วก็กอสูงยังไม่แนะนำนะครับอาจจะมีแค่ครึ่งเดียวครับที่ทำเงินนะครับแล้วก็ทางด้านของโคเปนเฮเกนครับเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกก็อาจจะเป็นทางด้านของทีมเยือนครับน่าจะ เก็บชัยชนะไปนะครับโดยที่นัดแรกเนี่ยชนะมาก่อนแล้วนะครับมีตุนอยู่แล้วสองประตูต่อศูนย์คู่นี้ก็อาจจะเป็นประตูโทนของโคเปนเฮเกนในนัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเชื่อใจทางด้านของโคเปนเฮเกนครับชนะเวอร์เจลไปได้ครับให้ต่อที่โคเปนเฮเกนครับครึ่งควบลูกครับในคู่นี้ครับคู่สุดท้ายครับซีเอ็มอาร์ครูสนะครับกับอาเจดนะครับคู่นี้เจ้าบ้านครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับอาเจดเนี่ยเป็นทีมรองบอลนะครับแพ้มาหลายนัดติดแล้วนะครับทั้งเกมเย่าเกมเยือนนะครับฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เปิดราคามาเนี่ยยังขัดใจนะครับเพราะว่ามันราคาไม่ค่อยขาดเท่าไหร่อยู่ที่ครึ่งควบลูกเท่านั้นเองนะครับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของ ซี เอฟ อาร์ Cluj นะครับน่าจะเอาชนะทางด้านของอาเจดไปได้ครับให้ต่อที่ ซี เอฟ อาร์ Cluj ครับราคาครึ่งควบลูกครับเช็คราคาก่อนเตะอีกทีหนึ่งนะครับในคู่นี้ครับครบจบเรียบร้อยในค่ำคืนนี้ครับห้าคู่นะครับก็ขอให้ทุกท่านครับเดินทางอย่างปลอดภัยอย่างมีสวัสดิภาพนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนพี่ๆท่านไหนนะครับอยากรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับ สามารถแอดกันเข้ามาได้นะครับสนับสนุนช่องทางของ YouTube Channel ของเราด้วยนะครับเพื่อจะได้มีโอกาสทำคลิปดีๆแบบนี้มันๆแบบนี้ให้พี่ๆนักลงทุนทุกวันนะครับ สำหรับ at sign ของเรานะครับ ไลน์ แอดของเรานะครับก็สามารถแอดกันเข้ามาได้ครับ at sign ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ แอดกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามาให้กำลังใจกันได้นะครับ